ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวยูทูบทุกๆคนนะคะ ค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยบุญญาภาในช่องบุญญาภาชาแนลค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ข่อยเข้าป่านะคะ ว่าสิมาเลาะเบิ่งเห็ดอีกนะคะ คาเทื่อเห็ดผึ้งหวานมันยังคงเหลือนะคะ ก็เลยสิมาย่างหาเลาะอีกนะคะ เพราะตอนนี้ก็เข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ จักหน่อยก็สิเป็นฤดูหนาวนะคะ ก็เลยอยากคิดว่าสิมาเก็บเห็ดเพื่อที่สิได้จักหน่อยนะคะ มาค่ะทุกๆคน มาเบิ่งว่าข่อยน่ะสิได้เห็ดอีหยังหรือเปล่ามื้อนี้นะคะ ค่ะ ตามมาชมกันเลยค่ะ พี่น้องมาพ้อเห็ดอันขอนไม้ตะเปาะอยู่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ แต่ว่าข่อยบ่เคยกินดอก แต่ข่อยเห็นน่ะ เพิ่นน่ะเก็บไปกินอยู่ในวิดีโอที่เพิ่นถ่ายยูทูบรุ่นพี่ เพื่อมันจะเกิดอยู่นำตอไม้เพิ่นน่ะ ตะเปาะแตะแปะอยู่ เบิ่งดูพี่น้อง ตะแกงแซ่บบ่ เบิ่งดู นั่นล่ะ แต่ว่าข่อยบ่เก็บดอก ข่อยเอาแต่เห็ดผึ้งมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง เห็ดขอน มันจะเกิดนำเหง้าไม้ตอไม้ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาไปกินอยู่ค่ะ แต่ว่าข่อยบ่เอา นั่นแหละเห็ดขอนบ้านเฮา คือบ้านเฮาล่ะค่ะ ข่อยเอาแต่เห็ดผึ้ง พุ้นน่ะพี่น้อง เป็นตาแกงแซ่บแซ่บ คือสิเอาอยู่น้อนี่ ตาแกงแซ่บแท้ โอ้ย บ่เอาดอกว่า ว่าซื่อๆ เบิ่งเด้อพี่น้อง ตาแซ่บ โอ้ย มาเบิ่งเห็ดขอนเหง้านี่พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดูพุ้นน่ะ ตาย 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 หลายคักหลายแน่ ตาสะออน พุ้นน่ะ อยู่ทางในอีกพี่น้อง พุ้นน่ะ ไปทางในอีกพุ้นน่ะ เฮ้ย หลายคักหลายแน่ แม่ ป๊าดโถ ตาสะออนคักตาสะออนแน่ พี่น้องเบิ่งเห็ดดอกนี้ดู ดอกบักใหญ่ เห็ดเพ้อเว่ออยู่ แต่ว่ามันเฒ่าแล้วล่ะ คิดว่าเด้เนี่ย จับเบิ่งก่อน โอ้ย แก่นๆอยู่ แต่ว่าบ่เอาดอก ดอกใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็เห็ดเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ากินบ่ได้ หลายหลาย หลายคักหลายแน่ เห็ดอันนี้ เบิ่ง เห็ดตะปู กินได้อยู่บ่ได้ ข้อยว่ามันเห็ดเบี้ยบ่แม่น อันนี้คือเห็ดตะปู พี่น้อง เห็ดตะปูฝรั่ง แต่ว่าข้อยบ่เห็นเขาเอาไปกินดอก นั่น เห็ดตะปูค่ะ อันนี้เป็นเห็ดดินนะคะ เป็นเห็ดน้ำหมาก บ้านเฮาเห็ดดินล่ะค่ะ แต่ว่าข้อยบ่เอานะคะ ข้อยสิเอาตั้งแต่เห็ดเผิ้งนะคะ แกงแซ่บคือกันล่ะค่ะ แต่ว่าข้อยบ่มัก ข้อยมักเห็ดเผิ้ง มันจั่งค่อยหวาน นี่ก็เป็นอีกเห็ดชนิดหนึ่งที่กินได้นะคะ เขาก็จะเอิ้นเห็ดดำนะคะ อยู่สวีเดนนะคะ พุ้นนะคะ ดอกกำลังงามนะคะ แต่ว่าข้อยก็บ่เอาไปกินนะคะ แต่ว่ากินได้นะคะ คันแม่นบ้านเฮาก็สิคือเห็ดดินเห็ดรวมล่ะค่ะ นะคะ กำลังเกิดหลายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็อีกเห็ดชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าข้อยบ่รู้จักชื่อหรอกค่ะ ว่าชื่อว่าจั่งใด แต่ว่าเขาเจ้าน่ะ เก็บไปกิน กินได้นะคะ มันก็คล้ายๆกับเห็ดดินบ้านเฮาล่ะค่ะ ดอกกำลังงามเลยนะคะ พุ้นนะคะ อีก นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นตาแซ่บอยู่ แต่ว่าข้อยบ่ทันได้เก็บไปกินจักเทื่อนะคะ แต่ว่ากินได้ 100% นะคะ บ่เบี้ย บ่แม่นเห็ดเบี้ยนะคะ แล้วก็เห็ดอันนี้อีกนะคะ อันนี้นะ มันจะเป็นเห็ดเขียวนะคะ ก็คล้ายๆกับเห็ดตะไคร้บ้านเฮาล่ะค่ะ มันเพิ่งจะเกิดนะคะ ดอกกำลังเขียวๆอยู่นะคะ นี่ก็เป็นอีกเห็ดชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าคงจะกินบ่ได้ล่ะค่ะ เพราะบ่เคยเห็นไผเก็บไปกินนะคะ อุ้ยพี่น้อง ข่อยมาพ้อเบี้ยน้อยเห็ดนะคะ อันนี้เป็นเบี้ยน้อยเห็ด เห็ดทรัดคันตะแลนนะคะ เป็นเห็ดมันปู แต่ว่าแห่งบ่แม่นมันปูเหลืองนะคะ เป็นเห็ดดำ แต่ว่าขาเหลืองนะคะ แต่ว่าน้อยๆ อยู่ พุ้นน่ะ หลายๆ กำลังป่ง กำลังเกิดพุ้นน่ะค่ะพี่น้อง ไปทางพุ้น อีกจัก 2-3 อาทิตย์จั่งค่อยสิมาเบิ่งนะคะ พุ้นน่ะ นี่ เบี้ยน้อยๆ กำลังสิเกิดตะปอแตะแปะติปิอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง นั่นล่ะ อีกจักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็สิมาเบิ่งใหม่ หลายเติบอยู่ค่ะ ทางพุ้นก็มีพุ้นนะคะพี่น้อง นี่ล่ะ ก็เอิ้นทรัดคันตะแลนขาเหลืองนะคะ ก็แซ่บคือกันนะคะ เห็ดชนิดนี่ กรอบๆ แกรบๆ นะคะ เวลาหยำนะคะ นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้บ่ได้เห็ดหยังเลย เพราะว่าตอนแรกว่าสิมาเบิ่งเห็ดเผิ้งหวานนะคะ แต่มันวาย มันตายเบิดแล้วล่ะ บ่เอา บ่ได้มื้อนี้ หาแนวใหม่กินนะคะ อีกจัก 2-3 อาทิตย์จั่งค่อยมาเก็บเห็ดอันนี้นะคะ อันนี้เป็นเห็ดปีกนกนะคะ คนเก็บไปกินอยู่นะคะ แต่ว่าข่อยบ่กินจักเทื่อนะคะ เห็ดปีกนกนะคะ พุ้นนะคะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะพ้อเห็ดหลายชนิดอยู่นะคะ แต่ว่าแห่งข่อยแห่งบ่เก็บนะคะ เพราะว่าเห็ดที่ข่อยบ่เคยกินข่อยก็บ่เก็บนะคะพี่น้อง กะอีกจัก 2-3 อาทิตย์ค่อยสิมาเก็บเห็ดทรัดคันตะแลนนะคะ เห็ดมันปูอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าบ่เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีดำนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้กะบ่ได้เห็ดนะคะพี่น้อง กลับบ้านไปหาแนวอื่นกินค่ะ <laughs> ไปค่ะ กลับบ้านค่ะ ค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันนะคะ มื้อนี้ไปเก็บเห็ด เห็ดหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่แม่นเห็ดชนิดที่ข่อยกินนะคะ ข่อยก็เลยบ่เก็บเอา ก็เลยได้มาเฮ็ดเมนูอื่นกินนะคะ มื้อนี้ก็มีตำหมากถั่วพุ่มนะคะ หมากถั่วพุ่มสีม่วงนะคะ หมู่อยู่ที่ทำงานเอามาให้นะคะ อันนี้ส้มซี้น ส้มเนื้อนะคะ ที่ข่อยเฮ็ดเองนะคะ กับบักพริกกระเทียมนะคะ กับแกล้ม อันนี้ก็เป็นข้าวโพดทอดนะคะ ข้าวโพดทอด ผักก็มีแต่หมากแตงนะคะมื้อนี้ <laughs> มาค่ะทุกๆคน มากินข้าวนำข่อยนะคะ <laughs> กินตำบักถั่ว กินตำบักถั่วกับส้มซี้นค่ะ มาค่ะมา บ่ได้เห็ดนะคะมื้อนี้ ตำบักถั่ว แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แต่ว่าตำบักถั่วข่อยมื้อนี้ไปใส่กะปิ ปลาแดกข่อยเบิด ก็เลยตำใส่กะปินะคะ ก็แซ่บคือเก่า เอาทรงสิเผ็ดจักหน่อย ปกติแล้วข่อยเซากินดิบมาโดนแล้วเด้ พอดีมื้อนั้นไปร้านไทย เขาพากันมีแหนมมาขาย แล้วข่อยบ่ซื้อดอก เพราะว่าก็เลยคิดอยากกินแหนม ก็เลยมาเฮ็ดส้มเนื้อกินลองเบิ่ง แซ่บคือเก่า ตำบักถั่วแซ่บ ขนาดบ่ได้ใส่ปลาแดก ขนาดใส่แต่กะปิ ผงชูรส บักนาว มะเขือเขือ แต่ว่าส้มเนื้อแซ่บแซ่บ พอดีพอดี แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ค่ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ข่อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ให้การติดตามรับชมรับฟังคลิปของข่อยมาโดยตลอดนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย